สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Tid-Gunpla นะฮะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิดกล่องนะครับ ประกอบแล้วก็รีวิวนะฮะไปพร้อมๆกันสำหรับตัวนี้นะฮะจะเป็น Zoids Wild นะฮะ งานของค่าย TAKARA TOMY นะครับ แซด ดับเบิลยู ศูนย์ หก นะฮะ Gabrigator นะครับ ก็คือตัวจระเข้นะฮะ ตัวนี้ได้รับมาจากทางร้าน Thai Gundam Shop นะฮะ ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท เป็นซอยกล่องขนาดกลางนะฮะไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับ ตัวนี้สเกลก็คือ หนึ่งต่อสามสิบห้า นะฮะ แล้วก็ใช้ถ่าน เอ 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 นะครับ หนึ่งก้อนนะครับผม นี่ตัว Gabrigator นะฮะ ก็เป็นตัวจระเข้สีน้ำเงิน แล้วก็ข้ามมาดูที่ด้านหลังได้เลยนะฮะ ก็จะบอกถึงถุงที่ให้มานะครับ ประกอบแบบเป็นโครงกระดูกนะครับ ใส่เกราะนะฮะ แล้วก็ Y Blast นะฮะ มันจะแปลกๆหน่อยนะ เป็นเหมือนงับงับ แต่ว่างับสกายเลยอะนะ โยกมาตั้งแต่คอยันปากเลยนะครับ โอเค คร่าวๆประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวเรามาแกะกล่องนะฮะ แล้วมาดูกันข้างในว่ามีอะไรบ้าง มา เรามาดึงจากตรงนี้เลย ตัวกล่องเขาก็จะเป็นถาดที่เราจะสามารถดึงออกมาอย่างนี้ได้ทั้งหมดนะครับ ก็ส่วนแรกที่เราจะเจอก็คือคู่มือนะครับ Gabrigator นะฮะ ถุงของ TAKARA TOMY เนี่ยเราสามารถฉีกอย่างนี้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปพึ่งพาคัตเตอร์หรือว่ามีดเอามากรีดแต่อย่างใดนะฮะ คู่มือ Gabrigator ถ้าใครได้ดูผมรีวิวซอยก็จะทราบนะครับว่าถ้าเปิดคู่มือมาเนี่ยในส่วนของด้านแรกเลยเนี่ยก็จะเป็น part ชิ้นส่วนต่างๆที่เขาแยกออกมานะครับ ก็จะเป็นทั้งของตัวนี้จะเป็นมอเตอร์นะฮะ ถุง S ก็จะมีอะไรบ้างนะครับ คูณจำนวนไปนะฮะ ถุง A นะครับ เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม หน้าตาเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ถุง B นะฮะ นี้จะเป็น part สีน้ำเงินนะครับ เป็นชิ้นเกราะ ชิ้นเกราะมีสี่ชิ้นเองนะฮะ บี หนึ่ง บี สอง บี สาม บี สี่ น้อยนะ โอเค เปิดมานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว Gabrigator นะฮะ เมื่อเทียบกับตัวคนนะฮะ ที่สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซน ประมาณนี้ หน้าที่ต่อนะครับ อ่ะ เริ่มแรกก็ประกอบตัวมอเตอร์นะฮะ แล้วก็โครงด้านในตามมาด้วยชิ้นขานะครับ ทั้งสี่ข้างนะครับ ใส่เกราะ แล้วก็ Y Blast นะฮะ แล้วก็จบนะครับ อ่ะ คู่มือ ต่อมาถุง A อันนี้ผมขอฉีกเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วตรงนี้เขาตัด part ชิ้นส่วนมาให้หมดแล้วนะครับ ก็จะมีถุง เอ สอง นะฮะ ฉีกเลย นะเพราะเดี๋ยวผมก็จะประกอบแหละ เทมันตรงนี้แหละ เอ สอง นะฮะ แล้วก็ ตรงนี้จะเป็น เอ หนึ่ง นะครับ สีเนี่ยมันก็จะคนละสีกันนะฮะ อันนั้นจะเป็นสีเงิน อันนี้จะเป็นสีดำนะครับ อ่ะ แล้วก็ เอ สาม อันนี้จะเป็นตัว part น่าจะเป็นในส่วนของโครงที่เป็น ชิ้นใหญ่นะครับ ด้านในนี่ชิ้นมันจะใหญ่มาก เทไปเลยนะฮะ แล้วก็ถุง B ก็มี สี่ ชิ้นนะฮะ part สีน้ำเงิน ที่เป็นในส่วนเกราะ ซึ่งจะเป็น part ที่เป็นชิ้นใหญ่นะฮะ นี่น่าจะเป็นด้านหลังนะครับ แล้วก็เป็นชิ้นปากบนปากล่างแน่นอนนะครับ เอ๊ะ นี่ชิ้นหางสินะ นี่ ชิ้นของส่วนหน้า อ่ะ หมดแล้วนะครับในส่วน อ๋อ ไม่หมด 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 ถุง S ถุง S อันนี้ไม่ขอฉีกนะ เพราะมันจะเป็นตัวหมุดนะฮะ อ่า มีสติกเกอร์นะครับ แล้วก็มีดวงตานะฮะ แล้วก็มีคนนะครับ อ่ะ แล้วก็สุดท้ายจริงๆเลย มันจะเป็นมอเตอร์ตรงนี้ เดี๋ยวขอ แกะมันออกมาก่อน อ่ะ โอเค มอเตอร์นะครับ แล้วก็ใส่ถ่าน เอ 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 นะครับ หนึ่งก้อน โอเค นี่คืออุปกรณ์ทั้งหมดนะครับ ของในกล่องละ เรามาลงมือต่อกันเลยดีกว่าครับ โอเคครับ ต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Zoids Wild GABRIGATOR นะครับ เป็นซอยลำดับที่หกนะครับผมก็เป็นตัวจระเข้นะครับ การประกอบไม่ยุ่งยากอะไรเลยนะครับ ง่ายๆตามที่เพื่อนๆได้เห็นไปนะครับ จุดระวังในการประกอบไม่มีเลยนะฮะ ตัวนี้ประกอบง่ายจริงๆนะครับ ในราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะฮะ ก็ขยับได้ทั้ง ตัวปากนะครับ ขานะฮะ หางนะครับ ขยับได้หมดเลยนะฮะ แล้วก็ตัว Y Blast ยังไม่ได้เปิดให้ดูใช่ไหมเดี๋ยว เรามาดูกัน ทีนี้สวิตช์เนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ก็ดันนะครับ อ่ะ นี่หางก็ขยับได้จับที่ตัวแล้วกันนะฮะ เพื่อไม่ให้มันเดินไปไหนนะ ขานะครับ ตัวปากนะฮะ มันก็ขยับได้นะฮะ นี่ แล้วก็หาง หางนี่สะบัดแรงเลยนะ นี่ เจ๋งเลย แล้วก็ถ้าเราจะทำ Wild Blast นะฮะ เดี๋ยวขอปิดก่อน Wild Blast นะครับ เราจะต้องกดตัวหมุดตรงนี้นะครับ ทั้งสองข้างนะครับ หมุดตรงนี้นะฮะ นี่ แล้วเราก็ดันนะฮะ นี่ ดันไปสุดเลย แล้วมันก็จะเด้งตามนี้นะฮะ พอมันเด้งตามนี้เสร็จ เดี๋ยวเอานี้ออก พอเรากด Wild Blast เฮ้ย พอเราเปิดสวิตช์นี่ มันจะเกิดงับอย่างนี้ นี่ คืองับเนี่ยตั้งแต่ปากนะครับ ยันไปถึงคอเลย กึบ ไม่แรงเท่าไหร่ ไม่แรงเหมือนไอ้ตัวคอยาวอันนั้นต่อพื้นแรงมาก นี่ นี่คือ Wild Blast แล้วนะครับ ของตัว Gabrigatator จุดขยับ นี่ให้ดูทั้งหมด สวยงาม ก็ถ้าเทียบกับฝ่ามือนะฮะ ก็เป็นซอยขนาดกลางๆนะฮะ ไม่ได้เล็ก แล้วก็ไม่ได้ใหญ่ ตัวเล็กๆมันจะเป็นพวกตัวด้วงนะฮะ ถ้าตัวใหญ่ก็ที่ต่อไปนะครับ ก็อย่างเดดเล็กนะ ตัวใหญ่มาก อ่ะ คร่าวๆนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะฮะ สำหรับตัว Gabrigatator นะฮะ ซอย Y ซอยลำดับที่หกนะครับผม สำหรับตัวนี้นะฮะ ได้รับการสนับสนุนจากทางร้าน Thai Gundam Shop นะฮะ ถ้าเพื่อนๆชอบหรือว่าสนใจนะ มีลิงก์สั่งซื้ออยู่ที่ใต้ล่างคลิปนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะฮะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม